อันยองไฮเซโย
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ
วันนี้
ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเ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 นอหมูผัดโคชูจัง ยัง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 
ผลงานนี้ไม่ใช่ของชนัดดาแน่นอนค่ะ เป็นของลูกน้อยหอยสังค่ะ อันดับแรกเรามาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะที่เราเห็นอยู่นี้เป็นหมูหั่นบางนะคะ
หมู
หรือเป็นหมูสไลด์ก็ได้ค่ะ
ใส่
ซอสโคชูจังไปหนึ่งช้อนค่ะซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อนค่ะฝาเขียวลงไปช้อนครึ่งค่ะ
ใส่ซี ซอส ใส่น้ำ
น้ำเปล่าลงไปประมาณสักสองช้อนนะคะลงไปสองช้อนค่ะ
ซอสหอยลง ใส่
พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ
ใส่น้ำ
น้ำตาลลงไปสองช้อนนะคะผสมครบทุกอย่างแล้วเราก็มา
ส่วน ขยำ
หมูแล้วก็ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็หมักเนื้อทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะครบสิบนาทีแล้วเราก็เอาน้ำมันงามาใส่นะคะ
พอ
แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ เรามาตั้งเตากันเลยค่ะ ตอนนี้จะใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อยนะคะ
ใส่
หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่หั่นลูกเต๋าลงไปค่ะ
เรา วันนี้
ชนัดดาจะใช้กระทะก้นตื้นนะคะ ขนาด ยี่สิบแปดเซนติเมตร ด้านในเป็นสีขาว
ค่ะ
ด้านนอกเป็นสีเขียวมิ้นท์ มีด้ามจับเป็นไม้ค่ะ มินิมอลมากเลยค่ะ
เป็น
กระทะแบบ non-stick ค่ะความร้อนได้ดีมากเลยค่ะ
นำ
กระจายความร้อนได้สม่ำเสมอค่ะทุกคน ร้อนเร็วก็ทำให้อาหารสุกเร็วนะคะ ระหว่างนี้เราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะไม่ให้กระทะแห้งนะคะ
เพื่อ
แล้วก็ทำให้เนื้อของเรามีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกด้วยค่ะ เราจะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะสุกค่ะ แต่ถ้าหากว่าน้ำแห้งนะคะ เราสามารถเติมน้ำไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ
ช่วงที่ผัด
หมูอยู่นี้เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะรสชาติของเขาจะเค็มนำนะคะ
รส
แล้วก็จะหวานตามค่ะ เราจะให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะ ทุกคน เวลาที่เราตักราดข้าว จะได้มีน้ำฉ่ำๆลงไปอยู่ในข้าวด้วยค่ะ เตาที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นเตาไฟฟ้าของ Imaflex นะคะ
ใช้
ดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ร้อน
เร็วร้อนไว เลือกทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากค่ะทุกคน เขาจะควบคุมการทำงานด้วยระบบไมโครคอมพิวเตอร์นะคะทุกคนหรูไฮโซด้วยระบบสัมผัสหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลค่ะ
ขั้น เร ว้าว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 
ไฮโซไฮโซมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
เหมาะสำหรับ
สำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือว่าหอพักแบบนี้นะคะ หรือคนที่ไม่ได้ใช้เตาแก๊ส แต่สำหรับชนัดดาเอาไว้ใช้ฉุกเฉินเวลาที่แก๊สหมด
ค่ะ
หรือเอาไว้ผัดอาหารแบบเลิศๆหรูๆสักนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นอ่อมบักหอยกุ้งฝอยไข่มดแดง
ค่ะ คั่ว ก้อย อะ
เอิ่มชนัดดาก้อยไข่มดแดงบ่ได้ใช้ไฟเดะ
อ่าขอโทษค่ะพูดผิด ทั้งนี้ทั้งนั้นชนัดดารีวิวสินค้าตามจริงที่ชนัดดาใช้นะคะทุกคนปรุงที่หายากชนัดดาแปะไว้ที่ตะกร้าแล้วนะคะทุกคนวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เรื่อง สำหรับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ